สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับบ่าวไกรศร Channel ครับ วันนี้ผมจะมาซื้อลูกลังกับทีมงาน ทีมงานเสี่ยสาครับ จะเอาลูกลังไปให้น้องครับ ทีมงานป๋าสาจัดให้ครับ แต่เป็นบ่อที่ถ้าใครติดตามคลิปผม เขาจะรู้ครับว่าบ่อนี้ที่ผมเอาเจ้าซันนี่เข้ามาตักตอนนั้นครับ นี่ครับทางเข้าบ่อ มากับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ครับ ทางก็ขรุขระหน่อยครับ
ว่า
มีเที่ยวเดียวครับ หนึ่งเที่ยวครับ หลายๆคนก็ทำไร่ทำนากันครับช่วงนี้
อืม
นี่ครับบ่อเก่าของผมครับนี่น้ำเต็มเลยครับ
ซีไป
นะครับ
บ่เก้า
ทางก็จะประมาณนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่างครับ นี่ครับทางเข้าบ่อ โอ้เละตุ้มเป๊ะเลยครับ
เละแทะ ขึ้นได้อยู่อ่ะ
เละตุ้มเป๊ะ
ขึ้นได้อยู่มั้ง
ถ้าทางนี้เป็นตามาหลายเที่ยว
เป็นประมาณอะไรเดียว
ทางค่อนข้างเละครับ
เละอีก
เจ้า KOMATSU รุ่นเจ็ดครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูครับ
สอง
ซี
นี่ครับแมคโคร
เละตุ้มเป๊ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวถอยลงแป๊บนึงครับ บ่อเก่าที่ผมเปิดไว้ตอนเอาเจ้าซันนี่มามาเปิดบ่อตอนนั้นครับ บ่อนี้ นะครับ ผมจะพาไปดูข้างล่างครับ เอา ค่าตักร้อยยี่สิบครับ เร็วๆท้อวะ นี่ครับ อยู่กับเจ้า KOMATSU PC สองร้อยรุ่นเจ็ดครับ นี่ครับบ่อเก่าที่ผมทำไว้ครับตัวนี้ นิ่มๆครับ เสียงนิ่มมากครับ จัดหนักจัดเต็มครับ พอละ ลูกค้าหลายอยู่วะ
โบราณปานใดครับ
วะ เต็มกล่องครับ ครับคลิปนี้ก็จบกันในเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ